อ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อนายคณิน อัครราชธรรมนะครับ รหัสนักศึกษา 115810206050-0 นะครับ ผมจะมานำเสนอ array 1 มิติและ 2 มิตินะครับ มาเริ่มต้นจาก array 1 มิติก่อนนะครับ array 1 มิติ int array size คือ ประกาศค่าตัวแปรนะครับ
เนี่ยไปดูดิ
นะครับ ส่วน array 1 มิติก็จะมีอยู่ 1 for นะครับ คือตรงนี้นะครับผม ทีนี้ผมก็จะรันให้ดูนะครับ
เฮ้ย พรุ่งนี้มีอบรมกยศนะเว้ย
อันนี้ครับ นี่ก็จะรันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ
กูไม่ได้กู้
ไม่แต่ว่าเพื่อนคนที่กู้เดี๋ยวเพื่อนตามเรียนไม่ทันนะเว้ย
ต่อไปผมก็จะอธิบาย array 2 มิติ
เดี๋ยว
ให้ดูนะครับ
ไอ้เกดไงเกดไปกยศ
นิด
array 2 มิติ num stu นะครับ ก็คือ บอกค่าจำนวนของนักศึกษานะครับ
เดี๋ยวได้สู้กันแล้วนะ
ส่วน num cou ก็จะบอก ค่าของน้ำหนักส่วนสูงของนักศึกษาแต่ละคนนะครับ array 2 มิติก็
เอาวิชาไป หอ
จะมี for 2 for นะครับ เป็น for ซ้อน for คือ
อ๋อ
ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็น array 2 มิติ ผมก็จะรันให้ดูกันนะครับ กดผิด นี่นะครับ แล้ว พิมพ์เลขอะไรก็ได้ลงไปนะครับ พิมพ์เลข1แล้ว
โอ้ โอ้
นะครับ พิมพ์เลขอะไรไปก็ได้นะครับ แล้วกด enter แล้วก็ ก็จะได้ออกมา อย่างนี้นะครับผม ผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ